อุ้ยปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม
ดูลูกพี่
นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แบนสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ ออกหมายมาทาง บ้านแขวนะครับ ครับมาคนเดียวครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเอามากี่ต่อครับ ก็เอามาสองต่อนะครับ อันนี้ ซูเปอร์แมนครับ ซูเปอร์แมนใส่เสื้อตบตูดนะครับ อันนี้สายด่วนครับ กะว่าจะใส่ตรงนี้นะครับเห็นมันขันอยู่ตรงนี้ครับตรงสายไฟนี้ครับ ครับ บรรยากาศวันนี้ ครึ้มเหมือนเดิมครับ ครับ อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ เดี๋ยวต้องรีบใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมรับมาลุ้นกันเลยนะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วครับ นะครับเดี๋ยว เมื่อกี้มันขันอยู่ตรงต้นสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะมาสู้หรือเปล่าครับ ครับว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ ไอ้ ซูเปอร์แมนก็ใส่อยู่นู่นครับผมอยู่ไกลครับ นู่นครับอยู่แถวๆนู้นครับ ตอนแรกว่าจะใส่ตรงนี้ครับ ได้ยินเสียงแมวครับแมวป่า มันร้องอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ค่อยกล้าใส่แล้วครับ กลัวมันมาเล่นนกครับ นี่ครับมันอยู่ในป่าตรงนี้ครับ มันร้อง ตอนแรกมันร้องอยู่นู่นครับ อันนี้มัน มาถึงนี่นะครับ เมื่อกี้มีหลิวตันอยู่ต้นนี้ครับ เนี่ยเป็นพุ่มนะครับ มาร้องหลิวตันเลยนะครับเสียง กลางไปหาใหญ่ครับ มันลงหากินตรงนี้ครับ ตอนแรกว่าจะใส่ตรงนี้ กลัวแมวมันมาครับ เดี๋ยวหาที่ใส่ใหม่ครับ ครับไม่ได้ย้ายครับใส่ที่เก่าครับ สายด่วน ลองเสี่ยงดูครับ เมื่อกี้มีหลิวตันเสียงกลางๆไปหาใหญ่ครับ อยู่ตรงป่ามันนี่ครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มานะครับ ไม่รู้บินไปทางไหนครับ ตอนมาใส่ น่าจะลงหากินนะครับ ไม่มีที่นั่งด้วยครับ ต้องนั่งใกล้ๆครับ ไม่ได้ครับ เสี่ยงครับ เป็นป่าใหญ่นะครับแถวนี้ ทั้งป่ามันมีทั้ง ป่ายางครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ วันนี้มากับอากาศครึ้มๆครับ นี่ครับ เมฆก็หนาครับ จะเพิ่งตกเลย ใส่นกก่อน เมฆก็ไหลครับ พายุน่าจะเข้าครับ ครึ้มๆครับ เกี่ยมาใส่ครับตรงนี้ก็ลง หากินหลายตัวแล้วครับ ลงหากินหลายตัวแล้วครับตรงนี้ นกก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ห่างๆครับตรงนี้ ตอนนี้นกป่ายังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่มีนกป่าขันครับตอนนี้ ตอนมาใส่ตอนแรกก็ ขันเยอะอยู่นะครับ ลงหากินด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ เออ ละสายตาไม่ได้ครับ มีแมวด้วยครับวัวครับ วัวมาเล่นนกครับ นั่งอยู่ไม่ไกลครับ ก็ใส่ใกล้ๆครับ ซูเปอร์แมนก็นู่นครับอยู่นู่นครับ ใส่ตรงปากทางครับใส่ตรงสายไฟครับ เมื่อกี้นกป่ามาเรียกกับ ซูเปอร์แมนครับ เรียกไปเรียกมาไม่รู้ไปทางไหนครับ สายด่วนก็ยังไม่ขันครับ ยังจิกกินดินเฉยครับ น่าจะรอนกป่านกป่า มาใกล้ๆก็ อาจจะทำนะครับ เดี๋ยวตามลุ้นไปเรื่อยๆครับผม นกเขามันก็ลงอยู่นู่นครับ นอนอยู่ตรง ขอนไม้ครับ นู่นครับ ตรง สูงๆนู่นครับ ลงนอนอาบแดดเฉยครับ นกป่า สายด่วนก็ ไม่ขันนะครับ ขันแต่ตอนแรกสองสามคำครับ จิกกินดินเฉยครับ นกป่ามันลงตรงนู้นครับ หลายตัวอยู่ครับตรงนู้น เกาะต้น ต้นยางนี่ครับ แต่นกต่อที่ครับมันไม่ทำ อากาศครึ้มๆมันก็เลย <laughs> ไม่ทำครับ ต่อไม่ขันเลยครับ เดี๋ยวจะย้ายสายด่วนนะครับ ย้ายสายด่วนไปทางนู้นครับครับตรงกองไม้ครับมันมาเกาะอยู่ต้นอยู่ตรง ตอไม้ครับ เกาะอยู่สองตัวครับ มันไม่มาทางนี้ครับเดี๋ยวจะย้ายไปหา ตรงโคกๆนั่นครับ เข้าแล้วครับ เนาะ ครับติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว เข้าเร็วติดเร็วครับ สงสัยจะเป็นเทิร์นเขาครับ มาคูครับ น่าจะเป็นหลิวหรือเปล่าไม่รู้ครับ เข้าเร็วติดเร็วครับ ไม่รู้มันเข้าตอนไหนครับ ผมมองไปเห็นใน สายด่วนมัน จ้องจะคูนะครับ แต่มีหลิวอยู่ตัวนึงครับเทิร์นเขาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอยู่ตรง ไม้นี่ครับมาเกาะไม้ประจำครับ ไม่รู้มาจากทางไหนครับ สายด่วนคู สองสามคำเขาก็วิ่งคูนะครับ ครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ สีสวยมากครับ ขาวนวลเลยครับตัวใหญ่ด้วยครับ ติดสองนะครับ เกือบหลุดนะครับ นิดเดียวเองครับ ติดตรงนี้นั้น สามนิ้วครับ ไม่ถึงข้อครับผม หลิวตันหรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะเป็นหลิวนะครับตัวนี้ เพราะเทิร์นเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ลายสวยมากครับ ลายกิเหล็กถี่ยิบเลยนะครับ นี่ครับ สายด่วนจัดแล้วครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตอนลง ไม่รู้มาจากทางไหนด้วยครับ มัวแต่เดินไปครับไปหารถยังไม่ทันถึงรถดีครับ ลงหาสายด่วน ติดเลยครับ สายด่วนแล้วนะ นี่ครับ สายด่วนครับ น่าจะเป็นหลิวตันครับตัวนี้ เพราะเทิร์นเขาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นเกาะอยู่ นี่ครับ ตอไม้นี่ครับ เห็นเกาะอยู่แถวๆนี้ครับ ก็เลยมาใส่ดูครับ ตอนแรกใส่อยู่ตรงนู้น นกต่อก็ไม่ขันครับ นี่ครับ สงสัยจะเป็นเทิร์นที่เขาอยู่นะครับ ก็เลยจัดเลยครับ สายด่วน ก็เก็บมาแล้วครับ สายด่วนจัดแล้วครับหนึ่งแต้ม ยังเหลือ ซูเปอร์แมนครับยังไม่ได้ไปเก็บครับเดี๋ยวก็ไปเก็บก่อนแล้วหาที่กินข้าวกันครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ กลัวฝนตกเมื่อเช้ารีบใส่ครับผมก็เลยยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวไปเก็บซูเปอร์แมนก่อนนะครับ จะหานั่งกินข้าว ที่เย็นๆก่อนครับผม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวปลาเหมือนเก่าแล้วครับกินข้าวปลาครับผม มาเด้อมากินข้าวปลา นี่ข้าวเหนียวกับ ปลาดุกย่างครับเหมือนเดิมครับผม ง่ายๆครับ นี่ครับ คนก็กินนกก็กินครับผม พักกันครับนี่ครับ นกก็กินเหมือนกันครับ มาครับมาครับกินข้าวกินข้าวด้วยกันครับผมนี่ครับ ปลาดุกครับ กินเสร็จก็ ไม่รู้จะได้ใส่หรือว่าจะได้กลับครับ ฟ้าก็มืดมาแล้วครับ กินคนเดียวครับผม มาใส่คนเดียว ครับ เรากินข้าวก่อนครับ ขี่กลับมาฝนตกครับผม ก็เลยพักร่มที่ศาลา บ้านแดงก่อนนะครับ พักศาลาอยู่บ้านแดงครับ ฝนก็ตกครับผม ขี่ออกมา จากบ้านแขวครับ ก็ออกมาจากบ้านแขวเมื่อกี้ครับฝนไล่ครับ ก็เลยมาถึงบ้านแดงก็หลบที่ศาลาครับ นี่ก็ฝนก็หยุดก็ เริ่มตั้งเขาใหม่แล้วนะครับดำมาเลยครับ น่าจะเก็บกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับก็เก็บ กลับมาแล้วครับ ก็ออกจากศาลามาตะกี้ครับฝนหยุด ก็วันนี้ก็ สายด่วนก็ จัดได้หนึ่งแต้มครับผม น่าจะเป็นหลิวนะครับ หลิวเสียงกลาง ขันเพาะด้วยครับ นะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็จัดได้หนึ่งแต้มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ